เราจากวิดีโอที่แล้วนะคะก็คือเป็นประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อยเนาะร้อยประโยค วันนี้เราจะมา สามสิบ ประโยคเหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อ มาประโยคที่ สามสิบเอ็ด กันเลย I'm here for you แปลว่าฉันอยู่ที่นี่เพื่อคุณนะ สามสิบสอง Let's get started แปลว่าเริ่มเลย สามสิบสาม What's the plan แปลว่าแผนคืออะไรบ้าง สามสิบสี่ It's all good ทุกแปลว่าทุกอย่างโอเคดี สิบห้า
สามสิบห้า
สามสิบห้า Chill out แปลว่าใจเย็น สามสิบหก Keep it up แปลว่าทำต่อไปนะ สามสิบเจ็ด Hang in there แปลว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้ แพ้ สามสิบแปด You can do it แปลว่าคุณทำได้ สามสิบเก้า I believe in you แปลว่าฉันเชื่อมั่นในตัวคุณ สี่สิบ Let's do this.
This.
Let's do this. มาทำสิ่งนี้กัน สี่สิบ Worries แปลว่าไม่ต้องกังวลไป สี่สิบสอง It happens มันเกิดขึ้นได้ สี่สิบสาม That's life ชีวิตก็งี้แหละ สี่สิบสี่ Live and learn มีชีวิตและเรียนรู้ไป สี่สิบห้า Time flies แปลว่าเวลาผ่านไปไว สี่สิบหก Better late than never มาช้าดีกว่าไม่มา สี่สิบเจ็ด Whatever อะไรก็ได้ แล้วแต่เลย At the end of the day ในท้ายที่สุดแล้ว What's wrong สี่สิบเก้า What's wrong คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ห้าสิบ To be honest แปลว่า ถ้าจะให้พูดตรงๆ What's happening แปลว่าเกิดอะไรขึ้น ห้าสิบสอง Let's go ไปกันเถอะ ห้าสิบสาม I'll be back เดี๋ยวฉันกลับมา ห้าสิบสี่ Hold on รอแป๊บ ห้าสิบห้า What's going on เกิดอะไรขึ้น ห้าสิบหก It's okay ไม่ ไม่เป็นไรหรอก ห้าสิบเจ็ด That's great เยี่ยมไปเลย ห้าสิบแปด That's cool นั่นมันเจ๋งมาก ห้าสิบเก้า Let me see ขอฉันดู คิดแป๊บ หกสิบ Let me think. ขอฉันคิดแป๊บ เดี๋ยวมาต่อนะคะอีก สามสิบ ประโยค